การสร้างโซโล่ประสานนะครับ โดยใช้คู่สามในสเกลนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยนะ ก็คือถ้าเราใช้สเกลจากบล็อกนี้ฮะเริ่มจากตัว C ช่องที่แปดเนี่ยนะ ไล่ไปนะครับ เราจะใช้โน้ตที่อยู่ถัดไปนะครับสามตัวนะ เราเริ่มจากตัว C ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นตัวที่จะประสานก็ต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม ตัว E นั่นเองเขาเรียกว่าประสานคู่สามนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองไล่นะครับ พร้อมๆกับสเกลดูนะครับ ที่ผมอัดไว้ อีกรอบนะครับ เห็นไหมครับว่าเวลาประสานกันเนี่ยมันจะออกมาเพราะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดลูกโซโล่อะไรสักลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคิดให้ดู สมมติเป็นลักษณะแบบดันสายนะ อ่าผมจะลองอัดดูนะครับ เนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมครับว่าเวลาประสานกันมันก็จะทำให้มันเพราะขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถใช้คู่ไหนประสานก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดให้ดูใหม่นะครับ ว่าถ้าเราใช้คู่อื่นนอกจากคู่สามได้ไหมนะครับ หลักการเดียวกันนะครับทำได้นะครับ ลองดูนะครับ คู่สี่ เห็นไหมมันจะฟังแปลกๆนะฮะ ลองคู่ห้าดูมั้งนะฮะ เนี่ยคู่ห้าใหม่นะครับนี่ ลองคู่หกมั่งนะนี่เริ่มจากตัวนี้นะฮะตัว A เห็นไหมครับว่าอารมณ์ของการประสานในแต่ละคู่มันจะแตกต่างกันนะครับแต่เราก็สามารถใช้คู่ไหนก็ได้เราลองฝึกประสานหลายๆรูปแบบดูนะครับ เราจะรู้ว่าเวลาเราเลือกใช้เนี่ยนะครับ อาจจะประสานตรงนี้คู่นี้ตรงนี้คู่นี้ตรงนี้คู่นี้นะครับ แล้วแต่ไม่มีหลักการใดๆนะครับ อยู่ที่ว่ามันออกมาเพราะไหมนะครับ เพราะผมมองว่าดนตรีนะครับ ถ้ามันเพราะก็คือโอเคมันเพราะแล้วแหละนะครับ จะใช้หลักการทฤษฎีใดๆก็ได้นะครับ ลองเอา แนวคิดลักษณะนี้นะครับไปฝึกดูนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องสำหรับใครที่สนใจลงทะเบียนเรียนก็สามารถที่จะติดต่อมาที่ inbox ได้เลยนะครับ